นี้ เบิง อ่านไม่ออกค่ะคุณอิม
ไหน
แบนได้อีกวกัน
ทุกคนไปหยิบกี่บาท 10 บาทเท่านั้นนะคะ
10 บาท โอริโอ
มี3หน้า อีกแล้ว
เอาพูดเถอะเชิญเชิญ
อ้าวอย่างงอนกันนะ
พูดหลายครั้งแล้ว ไม่ได้งอน
เรารักเธอ
ให้เก็บ กินอ่ะ
ไหนไหนซูมเลย
ซูมเองค่ะซูมกล้องเอง เอาหน้านี้ไปเอาซูม
โอ้โห
ไหนพี่
มันมี
คุณจะถูกแล้วค่ะ
1 เอ้ย10 ถึง2อันได้นะโอปอเอารสอะไรนะ เอาโอปอจะเอารส
เอาปอรสอะไร
รสอะไรกับรสอะไรหรือว่าเอาเหมือนกัน
หรือเอาคลาก็ได้นะ
ใช่โอปอเราไปซื้อเรส
เฮ้ยไม่มีสมุดจริงๆเหรอ
อย่าลืมใช้20 บาท พอเพียงยังไม่ถูกนะมันต้องเป็น
เขียนเข้ามาเลย
คือมันมีรสอะไรบ้าง
มันเป็นหน้านะมันคือมีหน้าอัลมอนด์ตรงนี้ มีหน้าเม็ดมะม่วงตรงนี้ โอริโอตรงนี้เดี๋ยวโอริโอหายไปไหนนึงวะ
อะ
อยู่ตรงนั้นไหม
อยู่บ้านนู่นรออันนั้นคือ
ไอ้หยิบไปทำไม
อันนั้นสำหรับคนที่ซื้อไปแล้ว
ใช่จาก10 บาทจะ40ทำไมอันชิ้นเล็กชิ้น ปุ๊บลุก คาวาอีแค่นี้ ขี้ขวดอันนี้แค่นี้จะเอาขาย40ได้
อุ้ยสุภการ
ไรไป
สวัสดีค่ะตู้ผู้สุภการอยากได้บราวนี่ไหมคะ
10 นาที
โอ๊ย
ไปหยิบบราวนี่มา
หรอ
โถสามหน้านะจุ๊
มันเยอะ
เอ้ยไม่ถูกสามเลยสิ
อันละเท่าไหร่นะคะอันละ10 บาทเท่านั้น10 บาท10 บาท10 บาท ใช่
อย่าโยน มันทำมาด้วยความรักและห่วงใย
จากคุณ
handmade คุณ handmade อันนี้ก็วางมั่ว โอ้ยเนาะ
โอ้ย
โอ้ยกูเข้าเลย
จริงๆอันนี้พี่ขายได้เยอะมากนะ
คุณพี่คะไม่มีใครทายเลขเลยเหรอคะไม่มีใครอยากได้ฟรีใช่ไหมงั้นปิดกิจกรรมนะคะ ทายเลขไหมหมดเลย
อย่ามานั้นสิ
เอาสองอันรถอะไรเจ้าคะ
อย่ามาดูสิเรากดดันนะ
พอเพียงเอาสองอันเอารถ อะไรเอ่ย
รถบรรทุก
นานนะด้วยดูกี่นาทีดูดิ
เราจะไม่ได้มุกมานี่
ไม่ถึงไงอยู่ขึ้นมา
หลาย
ทุกคนดูดีแล้วกันจัง
อยู่ในกรง เอาอะไรอ่ะ
เอาอัน
เอาอัลมอนด์ หรือเอาออริโอหรือเอา
พลิกดูหน้าเลยพลิก
มะม่วงเราไม่ได้ดีดาปื้ม
เห็นไหม
เราดีดาของ